ซื้อที่ดิน แต่ได้บ้านแถม ฎีกาที่ 3737/2553 สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคดีที่น่าสนใจมาก เป็นเรื่องการบังคับคดีที่สู้กันถึงศาลฎีกา คดีนี้ให้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับกฎหมายทรัพย์สิน โดยเฉพาะประเด็นคลาสสิกเรื่องบ้านและที่ดิน
เรื่องนี้เริ่มจาก โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ได้ฟ้องจำเลย ซึ่งเป็นลูกหนี้ศาลพิพากษาตามยอมให้ลูกหนี้ชำระเงิน 135,000 บาท แต่ลูกหนี้ไม่ยอมจ่ายตามที่ตกลงกันไว้
เมื่อลูกหนี้ไม่จ่าย เจ้าหนี้ก็ต้องดำเนินการบังคับคดี โจทก์ไปสืบทรัพย์ของลูกหนี้ และได้นำเจ้าพนักงานบังคับคดีไปยึดบ้านไม้ทรงไทยหลังหนึ่ง คือบ้านเลขที่ 50 เพื่อนำไปขายทอดตลาด เอาเงินมาชำระหนี้ คดีดูเหมือนจะจบแค่นั้น
แต่มีจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้น มีบุคคลที่ 3 คือผู้ร้องได้ยื่นคำร้องต่อศาล ในทางกฎหมายเรียกว่าคำร้องขัดทรัพย์ ผู้ร้องอ้างว่าบ้านหลังที่โจทก์ยึดนั้น ความจริงเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ร้องไม่ใช่ของจำเลยซึ่งเป็นลูกหนี้ ผู้ร้องจึงขอให้ศาลสั่งปล่อยทรัพย์ที่ยึด นี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้คดีที่แท้จริง
โจทก์ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ก็ต้องต่อสู้ โจทก์อุทธรณ์ไปจนถึงศาลฎีกา โจทก์สู้ในประเด็นกฎหมายที่แหลมคมมาก โจทก์อ้างว่า การซื้อขายบ้านของผู้ร้องไม่สมบูรณ์ โจทก์ชี้ว่า บ้านเป็นอสังหาริมทรัพย์ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์นั้น กฎหมายบังคับว่าต้องทำเป็นหนังสือ และต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
แต่ผู้ร้องไม่ได้จดทะเบียนการซื้อบ้านหลังนี้เมื่อสัญญาไม่สมบูรณ์ กรรมสิทธิ์ในตัวบ้านจึงยังไม่โอนไปยังผู้ร้อง บ้านจึงยังเป็นของจำเลยหรือลูกหนี้ ดังนั้นโจทก์ย่อมมีสิทธิ์ยึดบ้านหลังนี้ได้
ศาลฎีกาได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียด ศาลพบว่ามีสัญญาเกิดขึ้นสองฉบับ ฉบับแรก คือสัญญาขายฝากที่ดิน จำเลยได้ทำสัญญาขายฝากที่ดินโฉนดแปลงที่บ้านตั้งอยู่ ให้แก่ผู้ร้อง สัญญานี้ทำถูกต้องตามกฎหมาย คือทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนเรียบร้อย
ดังนั้นกรรมสิทธิ์ในที่ดินจึงตกเป็นของผู้ร้องแล้ว ต่อมาฉบับที่ 2 คือสัญญาโอนบ้าน จำเลยทำสัญญาโอนบ้านหลังนี้ ให้ผู้ร้องในวันรุ่งขึ้น ซึ่งสัญญาฉบับนี้ไม่ได้จดทะเบียนจริง
แม้การซื้อขายตัวบ้านจะไม่ได้จดทะเบียน แต่ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า กรรมสิทธิ์ในที่ดินได้ตกเป็นของผู้ร้องแล้ว โดยการจดทะเบียนขายฝากที่ดินที่สมบูรณ์
ศาลฎีกาจึงนำหลักกฎหมายสำคัญมาใช้ นั่นคือ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 144 วรรค 2 ที่บัญญัติว่า เจ้าของทรัพย์ย่อมมีกรรมสิทธิ์ในส่วนควบของทรัพย์นั้น
บ้านหลังนี้ได้ปลูกอยู่บนที่ดินแปลงนี้มาก่อน ดังนั้นบ้านจึงมีสถานะเป็นส่วนควบของที่ดิน เมื่อผู้ร้องได้กรรมสิทธิ์ในที่ดิน คือตัวทรัพย์ประธาน ผู้ร้องย่อมได้กรรมสิทธิ์ในบ้านหลังนั้น อันเป็นตัวส่วนควบ ไปด้วยโดยผลของกฎหมายทันที
เมื่อผู้ร้องเป็นเจ้าของที่ดิน ผู้ร้องจึงเป็นเจ้าของบ้านด้วย แม้สัญญาซื้อขายบ้านแยกต่างหากจะไม่ได้จดทะเบียนก็ตาม การที่โจทก์นำยึดบ้านจึงเป็นการโต้แย้งสิทธิ์ของผู้ร้อง ศาลฎีกาพิพากษายืนให้ปล่อยทรัพย์ที่ยึด โจทก์จึงไม่สามารถยึดบ้านหลังนี้ได้ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องกฎหมายของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ